ฟิตทุกกล้ามเนื้อ พร้อมทุกท่วงท่าด้วยม้านั่งยกบาร์เบล แข็งแรงทนทานปรับได้ 4 ระดับ พับเก็บง่าย เหมาะสำหรับทุกพื้นที่เป็นฟิตเนสที่บ้านนะครับ ออกกำลังกายกันที่บ้านนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ ม้านั่งยกน้ำหนักนะครับ และเก้าอี้ยกเวทนะครับ อุปกรณ์ออกกำลังกายที่คุณต้องมีสำหรับการฟิตกล้ามแบบเต็มที่นะครับ ฟังก์ชันครบครันนะครับสำหรับทุกกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อขาด้านหน้านะครับ ด้านหลังแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อหัวไหล่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อแบบเฉพาะจุดทีเดียวนะครับ มาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ ปรับระดับพนักพิงได้ถึง 4 ระดับครับ เพื่อการออกกำลังกายที่หลากหลายนะครับ ออกแบบมาเพื่อการเล่นกล้ามอกนะครับ โดยเฉพาะนะครับ มาพร้อมแท่นวางบาร์เบลที่มั่นคงครับ วัสดุเหล็กแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานครับสำคัญพับเก็บได้ง่ายนะครับ ประหยัดพื้นที่เหมาะกับการใช้ในบ้าน หรือที่ที่มีพื้นที่จำกัดครับ ขนาดพอดี 1,200 มิลลิเมตรนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ คูณด้วย 1,700 มิลลิเมตรขนาดกว้างนะครับ แล้วก็สูง 1,100 มิลลิเมตรนะครับ และรองรับผู้ใช้ที่สูงไม่เกิน 190 เซนติเมตร และน้ำหนักไม่เกิน 90 กิโลกรัมนะครับ เตรียมร่างกายให้ฟิตพร้อมทุกท่วงท่าด้วยม้านั่งยกบาร์เบลคุณภาพเยี่ยมครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ